รัสเซียจะยังคงใช้การเคลื่อนไหวในสนามรบควบคู่ไปกับปฏิบัติการทางการเมืองและข้อมูลในการเจรจาหยุดยิงเพื่อเรียกร้องสัมปทานที่สำคัญจากยูเครนและฝ่ายตะวันตกปูตินดูเหมือนจะเต็มใจที่จะอดทนต่อสงครามอันยาวนานมากกว่าจะยอมรับผลลัพธ์ที่เขามองว่าไม่เอื้ออำนวย ความมุ่งหวังพร้อมที่จะจ่ายราคาที่สูงมากเพื่อเอาชนะในสิ่งที่เขาเห็นว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญในการแข่งขันเชิงกลยุทธ์ของรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาประวัติศาสตร์โลกและมรดกส่วนตัวของเขา สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ฟังครับตื่นมาเช้านี้มีเหตุการณ์ใหญ่ๆหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ใหญ่อย่างหนึ่งก็คือการประท้วงของประชาชนชาวอเมริกันนี่แหละครับต่อการทำงานของทรัมป์เพราะว่าดูเหมือนว่าการประท้วงครั้งนี้นี่นะครับความอดทนของคนอเมริกันที่เห็นการทำงานของทรัมป์มันอาจจะเลยจุดพิกัดเลยจุดจำกัดเลยขอบเขตไปแล้วเลยครับหลังจากที่ความเดือดร้อนของประชาชนชาวอเมริกันเองเนี่ยนะครับมันพุ่งทะยานเพิ่มมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนขณะเดียวกันมันก็มีเหตุการณ์การโจมตีครั้งใหญ่ของรัสเซียจากปูตินเกิดขึ้นพร้อมๆกันพร้อมๆกับการประท้วงของทรัมป์ในอเมริกาเนี่ยนะครับซึ่งการโจมตีครั้งใหญ่ของรัสเซียในครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งที่สองในรอบปีหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการโจมตีตั้งแต่ช่วงต้นเดือน มีนาคมท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่สงครามรัสเซียยูเครนที่มันยังเป็นอยู่ในปัจจุบันนั้นดูเหมือนว่ารัสเซียนี่แหละครับมีเป้าหมายที่จะใช้ประโยชน์จากการหยุดยิงบางส่วนและก็การเจรจาสันติภาพนี่แหละครับที่กำลังมีขึ้นนั้นเพื่อยึดดินแดนของยูเครนเพิ่มเติมในที่สุดและสถาปนาระบอบหุ่นเชิดนิยมรัสเซียในเคียฟนี่แหละครับซึ่งมันก็จะเหมือนที่เกิดขึ้นในเบลารุสท่านผู้ฟังครับอย่างไรก็ตาม รัสเซียนั้นมีแนวโน้มที่จะยังดำเนินการปฏิบัติการทางทหารต่อไปในยูเครนแม้ว่าจะล้มเหลวในการทำให้ยูเครนนี่แหละครับยอมแพ้ผ่านทางการทูตและความพยายามจากทรัมป์และทีมงานก็ตามท่านผู้ฟังครับรัสเซียนั้นยังคงใช้การเคลื่อนไหวในสนามรบนี่แหละครับควบคู่ไปกับการปฏิบัติการทางการทางการเมืองการทหารข้อมูลในการเจรจาหยุดยิงนี่แหละครับเพื่อเรียกร้องความต้องการสาระสำคัญความต้องการสำคัญนี่นะครับจากยูเครนและฝ่ายตะวันตกปูตินนั้นเหมือนจะเต็มใจที่จะอดทนต่อการทำสงครามอันยาวนานมากกว่าที่จะยอมรับผลลัพธ์ที่เขามองว่ามันไม่เอื้ออำนวยไม่เกิดประโยชน์สำหรับเขา ความพยายามความมุ่งมั่นของเขานี่ครับที่พร้อมที่จะจ่ายราคาที่แพงราคาที่สูงลิ่วนี่แหละครับเพื่อเอาชนะในสิ่งที่เขาเห็นว่ามันเป็นช่วงเวลาสำคัญในการแข่งขันเชิงกลยุทธ์ของรัสเซียกับอเมริกาที่มันจะเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์โลกและก็มรดกส่วนตัวความนิยมส่วนตัวของเขาด้วยรัสเซียนั้นยังคงพยายามกดดันยูเครนนี่แหละครับให้ยอมจำนนโดยสมบูรณ์โดยใช้ทั้งแรงกดดันทางการทูตและการทหาร ท่านผู้ฟังครับรัสเซียกำลังเผชิญกับความท้าทายทางการทหารและเศรษฐกิจที่รุนแรงในปัจจุบันซึ่งอาจขัดขวางความสามารถในการดำเนินการทำสงครามต่อไปก็เป็นได้กระทรวงกลาโหมรัสเซียนี่แหละครับสังเกตเห็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของรัสเซียและก็คุณภาพทหารที่ย่ำแย่ในสงครามปัจจุบันโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจนี่แหละครับรัสเซียนั้นต้องดิ้นรนเพื่อสร้างสมดุลระหว่างการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์กับความต้องการของพลเรือนเพราะว่าดูเหมือนว่าพลเรือนนั้นเศรษฐกิจนั้นมันก็บักโกกเต็มทนเพราะว่ากำลังทหารนี่แหละครับที่ดึงออกมาจากแรงงานนี่แหละครับกลายเป็นปัญหาหลักขาดแคลนแรงงานในการทำให้อุตสาหกรรมดำเนินการต่อไปได้กลายเป็นผลกระทบต่อเนื่องจากการที่ต้องระดมทหารนี่นะครับเข้ามาสู่สนามรบแล้วดูเหมือนว่าทหารเหล่านี้ไม่ได้กลับออกไปสงครามครั้งนี้เนี่ยนะครับทำให้เศรษฐกิจของรัสเซียนั้นบิดเบี้ยวไปกลายเป็นสงครามเพื่อเศรษฐกิจส่งผลให้ภาคการป้องกันประเทศนี่แหละครับต้องสูญเสียพลเรือนไปเป็นจำนวนมากรัสเซียนี่นะครับอาจส่งกำลังทหารกลับเข้าไปสู่สมรภูมิรบอีกครั้งจากการเกณฑ์ทหารเพิ่มเติมอีกกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น นายเนี่ยครับแต่ความสามารถในการทำสงครามครั้งนี้นี่นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่ายูเครนนี่แหละครับจะสามารถสร้างความเสียหายให้กับกองทัพรัสเซียได้มากน้อยเพียงใดปัญหาเศรษฐกิจของรัสเซียนี่แหละครับที่มีความเกี่ยวพันอย่างใกล้ชิดกับความสูญเสีย ในสนามรบและชาติตะวันตกนี่นะครับไม่สามารถพึ่งพาการคว่ำบาตรอย่างเดียวที่จะทำให้รัสเซียอ่อนแอได้เพราะฉะนั้นพวกเขานี่แหละครับจะต้องควรมีการเพิ่มการสนับสนุนทางทหารจากอเมริกาและพันธมิตรนี่แหละครับเพื่อช่วยให้ยูเครนนั้นสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับรัสเซียให้มากกว่านี้ซึ่งก็จะทำให้ชาติตะวันตกนี่นะครับมีอำนาจมากขึ้นในการเจรจาต่อรองเพราะถ้าเผื่อสถานการณ์มันยังเป็นอยู่ต่อไปจากนี้ไปเนี่ยครับถ้ารัสเซียยังสามารถพึ่งพาตัวเองได้การกดดันจากอเมริกายังไม่มากพอหรือว่าการสนับสนุนอาวุธให้ยูเครนสามารถต่อสู้กับรัสเซียได้เนี่ยนะครับมันก็จะยังไม่ทำให้ปูตินถึงจุดที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงท่านผู้ฟังครับแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นเหล่านี้นี่นะครับมันอาจผลักดันให้รัสเซียนี่นะครับแสวงหาเป้าหมายสูงสุดของตนผ่านการเจรจาการหยุดยิงก็เป็นไปได้ถ้าเผื่อว่าการเจรจาสันติภาพนี่แหละครับถ้าเผื่อว่ารัสเซียเนี่ยครับมองเห็นโอกาสในการที่ผลประโยชน์ของเขานั้นได้รับผลกระทบหรือว่าถ้าเผื่อทำสงครามต่อไปแล้วความเสียหายมันมากเกิดขึ้นนั่นหมายความว่า ยุโรปอเมริกาเนี่ยนะครับต้องช่วยกันทำให้รัสเซียอ่อนแอมากที่สุดจนกว่าจะไปไม่ได้เนี่ยนะครับจนกว่ารัสเซียจะยอมแพ้ไปเองนั่นแหละครับสันติภาพมันจึงจะเกิดขึ้นท่านผู้ฟังครับยุทธศาสตร์ปัจจุบันที่ยังเป็นอยู่ที่รัสเซียยังทำอยู่ในปัจจุบันนั้นมันก็ยังเน้นการโจมตีก่อความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินพลเรือนของยูเครนต่อไปไม่มีวันหยุดพักขณะที่ยูเครนนี่แหละครับก็พยายามทำตามเงื่อนไขที่ทรัมป์ต้องการทั้งการหยุดโจมตีโครงสร้างพลังงานโครงสร้างน้ำมันและโจมตีเข้าไปในด้านลึกของรัสเซียแต่ดูเหมือนว่ารัสเซียนี่แหละครับจะทำตรงกันข้ามล่าสุดนี่แหละครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้านี่นะครับรัสเซียนั้นก็เปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งซึ่งครั้งสุดท้ายที่รัสเซียมีการขึ้นบินจากเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ตูอย่างตูเก้าห้ารวมถึงขึ้นบินอื่นๆนี่แหละครับเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยนะครับรัฐบาลของทรัมป์หยุดยุติการสนับสนุนทั้งอาวุธและก็งานข่าวกรองไม่กี่วันหลังจากนั้นนี่นะครับยูเครนก็ถูกโจมตีจากการโจมตีขนาดใหญ่ของ รัสเซียแต่ดูเหมือนว่ายูเครนครั้งนั้นเนี่ยนะครับยังสามารถใช้ระบบป้องกันที่ยังพอมีอยู่เนี่ยนะครับจัดการกับขีปนาวุธของทางฝั่งรัสเซียได้เพราะว่าปูตินนั้นก็พอมองเห็นนะครับว่าถ้าเผื่ออเมริกานั้นยุติการสนับสนุนทั้งอาวุธและงานข่าวกรองนั้นมันจะกลายเป็นประโยชน์สำหรับเขานั่นจึงเป็นเหตุการณ์การโจมตีขนาดใหญ่ในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแต่หลังจากนั้นนี่แหละครับเหตุการณ์มันดูเหมือนว่ามันไม่เป็นใจ เหตุการณ์มันไม่เหมือนไม่เป็นใจเพราะว่ารัสเซียนั้นก็มีความพยายามที่จะโจมตีอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันแต่เหตุการณ์ที่มันไม่เป็นใจก็เพราะว่ามันถูกกองทัพโดรนพิสัยไกลของยูเครนนี่แหละครับหลังจากที่งานข่าวกรองมีความแม่นยำโดรนพิสัยไกลของยูเครนก็บินไปถล่มคลังขีปนาวุธ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี่ครับจำนวนถึง เก้าสิบหก ลูกซึ่งเกิดขึ้นที่สนามบินเองเกลสอง สนามบินเองเกลสองก็เป็นสนามบินทางยุทธศาสตร์สำคัญที่ตูเก้าห้าและก็ตูหนึ่งหกศูนย์ประจำการอยู่ที่สนามบินแห่งนี้เพราะว่าก่อนที่จะโจมตีนี่นะครับมันก็มีเครื่องบินขนส่งนำขีปนาวุธ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี่นะครับมาไว้ที่คลังอาวุธแห่งนี้เพื่อเตรียมที่จะโจมตีกลายเป็นว่าข่าวกรองที่มีความแม่นยำนี่นะครับโดรนพิสัยไกลก็เลยบินไปโจมตีซะก่อนอันนั้นกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่การโจมตีครั้งต่อไปของรัสเซียต้องเนิ่นนานออกไปจนมาถึงคราวนี้เนี่ยครับการโจมตีขนาดใหญ่จึงเกิดขึ้นอีกครั้ง ท่านผู้ฟังครับแม้ว่าการไปโจมโจมตีคลังอาวุธ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่สนามบินเองเกลสองรวมถึงมีเครื่องบินบางส่วนนะครับตูเก้าห้าและก็ตูหนึ่งหกศูนย์บางส่วนนี่แหละครับมันได้รับความเสียหายจนทำให้ รัสเซียเนี่ยครับต้องเลื่อนแผนการโจมตียูเครนออกไปแต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยครับมันทำให้แผนสะดุดไปนั้นแต่การรวมฝูงกันของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์อย่างเช่น Tu เก้าสิบห้า เอ็ม เอส ที่สนามบินโอเลนยาเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงการที่เครื่องบินไปรวมฝูงที่โอเลนยานั้นหมายความว่ารัสเซียจะมีการโจมตีขนาดใหญ่แต่มันมีเหตุการณ์ที่คลังอาวุธมันระเบิดจึงต้องเลื่อนหอกไปนี่แหละครับล่าสุดมันก็เลยกลายเป็นว่ารัสเซียนี่แหละครับเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเมื่อค่ำคืนจนถึงเช้าวันที่หกเมษายนที่ผ่านมาโดยมีการระดมเครื่องบิน Tu เก้าสิบห้า เอ็ม เอส จำนวนถึงสิบสองลำนะครับใช้ขีปนาวุธประจำเครื่องก็คือ Kh หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี่แหละครับโจมตียูเครนโดยเฉพาะเมืองหลวงกรุงเคียฟนี่แหละครับและมีการใช้ขีปนาวุธพิสัยสั้นอย่าง Iskander และขีปนาวุธ Kalibr ที่ยิงจากเรือรบรัสเซียที่อาศัยช่องโหว่เรื่องการหยุดยิงสามสิบวันนี่แหละครับกลายเป็นว่ารัสเซียนำเรือรบที่สามารถ ใช้ขีปนาวุธ Kalibr ได้เข้ามาในพื้นที่ทะเลดำจนนำมาซึ่งการโจมตีพร้อมกันในครั้งนี้ท่านผู้ฟังครับตามรายงานของกองทัพอากาศยูเครนนี่แหละครับรายงานนะครับว่ามีขีปนาวุธทางอากาศของรัสเซียหลากหลายประเภททั้งขีปนาวุธและโดรนนี่นะครับเคลื่อนไหวอยู่เต็มท้องฟ้าของยูเครนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเมืองต่างๆในยูเครนนี่นะครับคงยังต้องเผชิญกับการโจมตีที่มุ่งเป้าไปที่อยู่อาศัยและก็โครงสร้างพื้นฐานซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับกองกำลังรัสเซียได้โจมตีเมืองคิฟยีลี่นะครับซึ่งเป็นเมืองบ้านเกิดของเซเลนสกี้ติดต่อกันสองวันติดโดยครั้งแรกนี่นะครับมันโจมตีพื้นฐานที่อยู่อาศัยด้วยขีปนาวุธพิสัยสั้นนะครับและเมื่อวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมาตามด้วยการโจมตีด้วยโดรนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาและก็ขีปนาวุธลูกแรกซึ่งมีการรายงานนะครับว่าเป็นขีปนาวุธ Iskander เอ็ม นี่แหละครับพร้อมหัวรบแบบคลัสเตอร์ได้สังหารผู้คนไปแล้วสิบแปดรายรวมถึงเด็กเก้ารายและมีผู้บาดเจ็บแล้วกว่าหกสิบรายละลอกที่สองซึ่งเกี่ยวข้องกับโดรนของซาเอดนี่แหละครับมันส่งผลให้มีผู้หญิงเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรายและทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหลายคนทำให้เกิดไฟไหม้สร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมและทรัพย์สินของพลเรือนนี่แหละครับเป็นด้านหลักท่านผู้ฟังครับกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนนี่แหละครับกลายเป็นเมืองที่ถูกโจมตีอย่างหนักเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาคาดหมายนะครับว่าการขึ้นบินของ Tu เก้าสิบห้า เอ็ม เอส ถึงสิบสองลำครั้งนี้เนี่ยครับบินมาจากโอเลนยาน่าจะมีขีปนาวุธ Kh หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี่แหละครับไม่ต่ำกว่าสามสิบลูก Iskander และก็ Kalibr อีกจำนวนหนึ่งนี่แหละครับและโดรนซาเอ็ดก็มีการโจมตี พร้อมๆกันเมื่อคืนที่ผ่านมาเรื่องซึ่งจำนวนนี่นะครับ การซึ่งจำนวนที่มีการใช้โจมตีเมื่อคืนนี้นะครับรายละเอียดเราจะยังไม่สามารถนำเสนอได้เพราะว่ารายละเอียดตอนนี้มันยังไม่ออกมานะครับว่ามีปริมาณจำนวนเท่าไหร่แต่เราก็จะนำเสนอในคลิปต่อๆไปและดูเหมือนว่าการโจมตีครั้งใหญ่ของปูตินครั้งนี้นี่นะครับมันเกิดขึ้นพร้อมๆกับกันกับการประท้วงของคนอเมริกันแบบที่เรียกว่ามืดฟ้ามัวดินต่อผู้นำอันยิ่งใหญ่โดนัลด์ทรัมป์นี่แหละครับซึ่งก็เป็นคู่หูกับปูตินไปแล้วในสถานการณ์ปัจจุบัน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ